สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวธาตุดินนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับหมอน้องด้วยนะอ่ะดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวงแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันก่อนเลยนะ มาดูพลังงานรวมก่อนนะคะ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ ห้าไม้เท้า ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ควีนดาบ <coughs> ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ห้าถ้วย อืม มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยในช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหากันก็ได้นะคะ มีปัญหากันแล้วก็ทำให้รู้สึกแย่ๆนะ อืม คนของเราเขาอาจจะเหมือนกับ ดูไปสนใจในในเรื่องอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะมีคน คนอื่นเข้ามานะ มีมีรักทางเลือกอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ <coughs> เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันดูเหมือนกับไม่ค่อยเหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะ อ่า แล้วก็ มองว่า ไพ่ที่เห็นเนี่ยหมอน้องมองว่ามันหนึ่งถ้วยควีนดาบเนาะ ตัวของเขาเองก็ ตัวของเขากับเรามันก็เหมือนกับเพิ่งอาจจะมีการเหมือนเพิ่งเริ่มต้นรักกันนั่นแหละ เออ จะจะคบหาจะพูดคุยอะไรกันมานานสักเท่าไหร่ แต่มันจะเริ่มเหมือนกับว่า falling ในช่วงนี้นะคะ เออ นะ แล้วก็ เราก็อาจจะแบบจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้เนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันคุณกับเขาเหมือนกับอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดูเหมือนขาดอะไรไปหรือว่า มันดูเติมไม่ค่อยเต็มยังไงก็ไม่รู้ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย หรือมันอาจจะดูอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะคะสถานการณ์ความรักมันดูเป็นไปไม่ได้เนาะ อืม เขาเองก็ชอบเหมือนเอาแต่ใจใส่คุณนะคะ เออ เอาแต่ใจใส่คุณนะ แล้วก็ <coughs> ชอบเอาชนะคุณอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวของคุณเองก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนกัน ก็เหมือนกับเออ สร้างกำแพงของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็คือต่างคนต่างมีอีโก้อะเนาะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ อืม ตอนนี้มันก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่า ก็คือมันมันเหมือนกับ ดูไม่ค่อยเหมือนเดิมอะนะ เพราะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องการความชัดเจน คุณต้องการความชัดเจน แต่ว่าตัวเขาอาจจะเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมก็ได้นะคะ Seven of Cups มันขึ้นมาเนาะ เขาอาจจะยังไปสนใจในเรื่องอื่นๆอย่างที่บอกนะ แล้วก็ อาจจะมีรักทางเลือกอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะ อืม หรือถ้าเกิดคุณกับเขามันมีในเรื่องของความต่างระหว่างวัย เออ เขาเองก็เหมือนกับว่า ยังเหมือนยังไม่พอเออ ยังยังไม่หยุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกับคิดว่าตัวเองจะต้องไปเจอคนที่เหมาะสมมากกว่าคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะแล้วมันก็มีเหมือนกับประมาณว่า เออ มันมันมันเสียดายเนาะที่ ที่เราเจอกันช้าไปอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือเราเราเกิดช้าไป เราเกิดเร็วไปอะไรประมาณเนี้ย อืม มันเป็นพลังงานในลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่ะ มีพลังงานกุมเมถุนตุลนะ ทีนี้ไปดูความรู้สึกของเขานะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ The Empress <coughs> ไพ่สี่ถ้วย ไพ่หกถ้วย ไพ่ หกดาบ ไพ่คิงถือดาบ ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ อืม มองว่าคนคนนี้ กับคุณมีประเด็นอะไรกันบางอย่างในเรื่องของความไว้ใจหรือเปล่านะคะ ไม่คุณก็เขาแอบอาจจะแอบไปทำอะไรที่มัน ลับหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันมีในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ขึ้นมานะคะ เออเนาะ แต่ว่าสถานการณ์มันก็เริ่มดีๆขึ้นแล้วล่ะนะ อ่า มันมีมีการแบบว่าการจับผิดอะไรกันแบบนี้กันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดก็ได้ นะ อืม ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นตัวของคุณก็ได้ที่เข้าหาเขาแต่เขาไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนกับว่า อืม เราแบบว่า เนี่ย เหมือนมีข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับเขาแต่เขาก็เหมือนกับว่า ไม่ไม่ค่อยสนใจนะคะ แต่ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็ก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานั่นแหละ แต่เหมือนเขามองข้ามไป เออ มันจะมีช่วงนึงที่เขาเหมือนกับมองข้ามไป เพราะว่า เหมือนว่าคุณเป็นของตายอ่ะ คุณคุณเป็นคนที่คนที่ดี คนที่ดูแลเขาอะไรอย่างนี้ได้นะ อ่า แต่มันเหมือนกับว่าเขาอะ มองข้ามตรง ความดีของคุณไปนะคะ แล้วก็มัวไปสนใจ ช้อยส์อื่น หรือความสัมพันธ์อื่นนั่นแหละนะ อ่า หรือไม่ไปสนใจเรื่องอื่นอะไรประมาณเนี้ย นะคะ อ่า แต่ในตอนนี้หมอน้องมองว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ ก็ยังมีความผูกพันแล้วก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืม อยากจะชัดเจน อยากจะมั่นคงนะ อืม ซึ่งเหมือนกับว่าเนี่ยไพ่ Six of Swords มันขึ้นมานะคะ คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดก็ตามคุณก็ยังให้อภัยเขานั่นแหละนะ มันเป็นขึ้นไพ่มาเหมือนกับไพ่ The Empress นะ คุณนะมีความเป็นเหมือนผู้ให้อะไรประมาณนี้เออผู้ให้นะแต่ในบางทีคุณก็อาจจะไม่เคยได้รับจากเขาเลยก็ได้ แต่ในตอนนี้หมอน้องมองว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอยากเป็นฝ่ายที่จะมาให้คุณบ้างนะคะ เนี่ยอยากจะให้อะไรที่มันมีค่าสำหรับคุณบ้างนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีๆ หรืออาจจะอยากจะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์คุณบ้างนั่นแหละนะคะ โอเคไพ่สิบดาบ การที่เขาทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะคะ อ่า เป็นพลังงานสลับกันได้นะ หรือคุณทำไม่ดีกับเขาเขาเจ็บ อืม ถ้าเกิดว่าเขา เอ่อเผลอนอกใจคุณนะคะ หรือว่าเขาแบบไม่ซื่อตรงอะไรเขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดนะ ไพ่ The Sun ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะคะอะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่รู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ ไม่เขาก็คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ โปรไฟล์ดีนะ อ่า แล้วก็มีคนนับหน้าถือตา มีคนรู้จักเยอะนั่นแหละเนาะ ในช่วงเวลานี้มันเหมือนอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ว่ามันยังมันยังไม่พร้อม มันยังเริ่มไม่ได้นะคะ เนาะ เออเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะรู้เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เออ ที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะ ทั้งๆที่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่ในตอนนี้เขาอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ อืม เพื่อเป็นการพักความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ เนี่ยไพ่สี่ดาบเห็นไหม คือไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรของเขา แล้วก็เหมือนกับเขาก็รอคอยแล้วก็คิดถึงคุณนะ แต่ก็ให้ทำอะไรไหมก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะทำในตอนนี้ก็ได้นะคะ ไพ่แปดไม้เท้า อ่ะ <coughs> ไพ่หกไม้เท้า ในตอนนี้หมอน้องมองว่าเขาก็พลังงานของเขามันก็ดีขึ้นนะ เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเอาชนะอะไรที่มันเป็นด้านลบของตัวเองให้ได้อะนะคะ อ่า แล้วก็ในตอนนี้เขาน่าจะอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ อยากพูดคุยกับคุณนะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ อัศวินถือดาบเป็นพลังงานเหมือนกับว่า เอ่อ <coughs> เริ่มมีการ take action แล้วหลังจากที่มีการนั่งจับเจ่าอยู่สักพักหนึ่งเนาะ <laughs> เอออยู่ใน safe zone ของตัวเองแล้วตอนนี้เหมือนกับอยากออกมาจากกำแพงที่เขาขังตัวเองเอาไว้นะคะเนาะเนี่ยเป็นไพ่ของการปลดปล่อยตัวเองนะอ่าไม่แน่เขาอาจจะอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเท่าที่หมอน้องเห็นเนาะคือตอนนี้เหมือนกับเขาเนี่ย ขังตัวเองไว้หรือฝังตัวเองไว้กับอะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังงานลบอะหรือเขาอาจจะมี อดีตอะไรที่มันขมขื่นหรือว่าไม่ค่อยดีก็ได้ ที่เกี่ยวกับคุณก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตของเขาเองอะเนาะอ่าอาจจะเรื่องในในเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับเขามีปมด้อยอะไรบางอย่าง แต่ในตอนนี้หมอน้องมองว่าเขาพยายามที่จะปลดปล่อยแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับ อ่าอยากที่จะติดต่อสื่อสารคุณนั่นแหละ อยากที่จะเข้ามาหาคุณเนาะอืม มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อ่ะมีพลังงานกุมเมถุนตุลนะคะ เนี่ยหมอน้องมองว่าเขาคิดถึงคุณนะ อ่ะกุมเมถุนตุล เป็นชาวธาตุลมซะส่วนใหญ่นะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน ว้าวไพ่ใบแรกสองถ้วย ไพ่ใบที่สอง Eight of Cups อ่ะ ไพ่ใบที่สาม <coughs> สี่ไม้เท้า อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ อ่ะ หมอน้องมองว่ามันจะมีการเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะ in love กันก็ได้นะ เออ เหมือนกับว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะ เนี่ยมันขึ้นพลังงาน twin flame ขึ้นมานะคะ ขึ้นพลังงานเหมือนบางคนก็มีมีการเหมือนกับคบหาดูใจอะไรกันแบบนี้เลยนะแต่ว่าหมอน้องมองว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นเป็นลักษณะยังดูดูกันอยู่มากกว่านะคะ แต่ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ <coughs> falling in love อะไรนะคะอ่าเนาะแล้วก็ อืมแปดถ้วยเนี่ยหมอน้องมองว่าเขาจากการที่เขาเดินออกไปอ่ะตอนนี้เขาเดินกลับเข้ามานะอืม ไพ่เด็กมาถือไม้เท้านะ ค่อนข้างที่จะมี passion อะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ The Hierophant อ่าเป็นความที่รู้สึกดีๆนะคะ หรือคุณกับเขามันมีการมาตกลง ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ก็ได้นะอืมหรือถ้าเขาไม่เปิดใจให้คุณก่อนหน้านี้นะคะ มีการห่างเหินกันไปก่อนหน้านี้หมอน้องมองว่าเขาก็จะเปิดใจให้กับคุณแล้วนะ เพราะว่าความดีของคุณนะมันได้ชนะใจของเขาในส่วนหนึ่งแล้วนะคะอ่าแต่คนคนนี้ก็เป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะ ในบางทีไอ้ความโรแมนติกของเขามันก็อาจจะดูไม่โก้เก๋สำหรับเขาเราสักเท่าไหร่นักนะ <laughs> บางคนอาจจะแบบดูหนังมากอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดว่าคนที่ falling in love romantic ก็จะต้องเป็นแบบหนังเรื่องนี้อะไรหนังเกาหลีอะไรแบบนี้ก็ได้เออถ้าเป็นสมัยนี้ก็หนังเกาหลีถูกไหมแต่ถ้าสมัยก่อนก็จะต้องเป็นอะไรอะโรแมนติกอะไรแบบ ที่มันแบบหวานหวานน่ะเนาะอ่าหนังฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะ โรมิโอจูเลียตอะไรแบบนี้นะอ่าแต่มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่คือเขาแสดงออกไม่ค่อยเป็นหรอกนะเขาก็จะดูแบบแข็งๆนิดนึงนะคะหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ <laughs> เพราะเราเป็นชาวธาตุดินถูกไหมชาวธาตุดินน่ะชาวธาตุดินบางคนก็มีโรแมนติกก็มีนะแต่บางคนก็อาจจะดูเหมือนกับว่า สุขุมลุ่มลึกอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็มีบางบางโมเมนต์ไม่ได้แบบว่าโอ้โหหวานหยดย้อยอะไรจนแบบว่า เออ <laughs> ใครอิจฉาอะไรแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะเนาะเออนะคะอ่ะแล้วหมอน้องก็มองว่าเนี่ย ตัวของคุณเองก็น่าจะดีกับเขานะคะน่าจะมีความเข้าอกเข้าใจเขา ด้วยเนาะ อ่ะ <coughs> ไพ่สามถ้วยนะคะ บางคนถ้าคุณไม่ได้เจอกันนานแล้วมีโอกาสได้มาเจอกันนะ หรือไม่เขาอาจจะพาคุณไปหาเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เออเขาเริ่มเปิดเปิดตัวคุณนะนะคะอ่ะสามถ้วยนะอืม แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะแบบเออกระเลิกอะไรแบบนี้มากมายนะอาจจะดูเหมือนกับว่าเงียบๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะพาไปเจอเพื่อนสนงเพื่อนสนิทนะหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้พาไปหาเพื่อนก็เหมือนกับไปเจอกันแบบเงียบๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะตามสถานที่ที่มันดูแบบปลีกวิเวกแบบสงบอะไรแบบนี้นะคะพลังงานมันขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เนาะ อืม ค่ะโอเคหมอน้องมองว่าคุณกับเขาก็ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีการชวนกันไปทำบุญด้วยก็ได้นะทำบุญด้วยก็ได้นะ อืมก็คือความสัมพันธ์ก็ ยังดำเนินต่อไปนะคะอืมไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยนะ เขาอาจจะมีข่าวดีอะไรมาบอกคุณก็ได้หรือเอาอะไรบางอย่างมาให้คุณก็ได้นะคะอ่าเป็นการเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆเนาะเด็กถือเหรียญนะนะอืม <coughs> ขออภัยมาน้องเหมือนเจ็บคอขึ้นมา <laughs> เป็นโรคประจำตัวแล้วนะคะเนาะเพราะถ้าพูดมากแล้วจะไอนะก็ต้องแบบ พอสวิดีโอเนาะ อ่ะ ก็มองว่า ช่วงเวลานี้ก็เหมือนความสัมพันธ์สงบดีนะคะเอ่อความสัมพันธ์ก็ เอ่อค่อนข้างที่จะดีเลยนะค่อนข้างที่จะดีในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับหลายคนนะ อ่ะมีพลังงานพฤษภกันย์มังกรมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีกันย์พฤษภกันย์มังกรราศีพฤษภเนาะ <coughs> แล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคนที่มีคู่กันบ้างเนาะคนที่มีคู่ คนที่มีคู่พลังงานรวมก่อนสิ ไพ่ราอะไม่ใช่ราชินีพระจันทร์ไพ่จัสติส <laughs> ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ Chariot นะคะ บางคนมีชู่คู่เป็นชาวต่างชาติได้นะนะคะ อ่าถ้าเป็นมีคู่เป็นชาวต่างชาติเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะ อ่า ไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ไพ่ เจ็ดดาบอือฮึ ไพ่หนึ่งเหรียญ อ่าบางคน คู่มาขอแต่งงานนะคะ คู่มาขอแต่งงานหรือว่าเดินทางมาเพื่อการมั่นหมายหรือการตกลงอะไรบางอย่างนะคะเออมีพิธีกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ามีเซเรโมนีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรครบรอบวันแต่งงแต่งงานครบรอบวัน คบกันได้สองปีอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะอ่าแล้วหมอน้องก็มองว่าเขาเหมือนกับจะเข้ามา ให้อะไรเราบางอย่างเลยนะคะอ่าให้ความรู้สึกดีๆ นะหรือบางคนก็เอาเงินมาให้ก็ได้อ่ะแฟนเอาเงินมาให้นะคะ แต่ว่าหมอน้องมองว่า มีโอกาสที่คุณกับเขาก็บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยว ต่างประเทศอะไรแบบนี้ด้วยกันก็ได้นะ อ่าแต่ว่ามันมีพลังงานในลักษณะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วนะคะอ่าถ้าเกิดว่าใครมีเล็กมีน้อยหรือมีอะไรแอบซ่อนอยู่เนี่ยนะคะจะจับได้นะ <laughs> คนของเราจะจับได้นะอืมมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของ ของกิ๊กเกิ๊กความรักอะไรก็ได้แต่มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่ที่ฝ่ายนึงไม่บอกเราหรือเราไม่บอกเขานั่นแหละนะคะอืมแล้วเขาก็สงสัยมานานแล้วด้วยนะความจริงจะเปิดเผยในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ ก็ดีนะอ่าหมายถึงพลังงานในช่วงเวลานี้เนาะอ่าไม่ใช่แนวโน้ม อืม <coughs> โเฉพาะคนที่มีคู่เป็น คนต่างชาตินะ อืมหรือเป็นคู่ของคุณอาจจะเป็นบุคคลในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่อ่า ไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้เออมันมีการเดินทางกลับมาหากันอะไรแบบนี้ก็ก็มีโอกาสนะคะหรือในช่วงเวลานี้เขาเอาอกเอาใจหรือเข้าหาเรามากกว่าปกติก็ได้เขามีเวลาให้เรามากกว่าปกตินะ อืม บางคนก็มีการแบบมั่นหมายอะไรกันแบบนี้อย่างที่หมอน้องบอกนะอ่ะโอเคมีพลังงานราศีพฤษภนะคะราศีกรกฎมีนกรกฎพิจิก ทีนี้ไปดู แนวอ่าไม่ใช่แนวโน้มความสัมพันธ์ <laughs> ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้คนรักของคุณ ไพ่หกถ้วย ไพ่แฮงแมนอืม มีความคิดถึงคุณมากนะ มีความคิดถึง มีความผูกพันเหลือเกินนะคะอ่าถ้าอยู่ไกลๆก็เหมือนกับว่า โอ้ เมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีนะอาจจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ <laughs> เนาะห้อยหัวแบบว่า เออ จะแย่แล้วอะเออ มันเหมือนกับว่าทนไม่ไหวแล้ว คิดถึงจนทนไม่ไหวแล้วนะ อืม เนี่ยคุณเป็นเหมือนกับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โคตรจะใช่เลย เป็น twin flame เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่น้อง เป็นทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะ อ่าเนาะ เป็น เป็นไพ่เหมือนกับว่า คู่รักที่ เป็นคู่กันจริงๆอ่ะ เออ เนาะ เป็นคู่แท้นะคะ บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้เนาะ หรืออยู่ด้วยกันเฉยๆอะไรก็แล้วแต่นะ อืม แต่ตอนนี้มันเหมือนกับมีความคิดถึงอาจจะไปไปอยู่ไกลกันก็ได้ ไปเดินทางไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติอ่ะ อยากเข้ามาหานะคะ อยากเข้ามาแสดงความรัก โอ้ เป็นพลังงานในลักษณะเหมือนกับ อยากจะพุ่งทะยานมานะ อ่ะ นะคะ แล้วก็เนี่ย ค่อนข้างที่จะมี passion มากๆเลยนะคะ มี passion ไม่ว่าจะในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าในเรื่อง สิบแปด บวกอะไรแบบนี้ด้วยนะ อ่านะคะ อืม เหมือนอยากเข้าหาด้วยความรักนั่นแหละนะคะ Five of Swords อ่า ถ้าก่อนหน้านี้มีในเรื่องของการทะเลาะกันหรือว่าการ ที่เขาเข้าใจผิดอะไรคุณนะเนาะเออเขาก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะอ่าบางคนเขาอาจจะคิดว่าคุณไปคุยอะไรกับใครตอนที่เขาไม่อยู่หรือเปล่านะเออหรือว่าคุณหักหลังอะไรเขาหรือเปล่าเห็นว่ามันมีไพ่เหมือนแมวเดินไปด้วยกันสองตัวเนี่ยนะคะอ่ะ อ่ะเขาก็รักคุณมากคนคนนี้นะ เป็นคนที่ใจดีนะคะเออแต่ว่าค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนิดนึงอ่ะเซนซิทีฟอ่ะเนาะอืมขี้งอนอะไรประมาณเนี้ยเนาะอ่า ไพ่ห้าถ้วยเขารู้สึกว่าเออเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้กับคุณให้มันดีๆเนี่ยสามเหรียญนะแล้วก็ อ่า <coughs> อยากพูดอยากคุยอยากที่จะเม้าท์มอยอะไรในช่วงเวลานี้นะคะเออรู้สึกว่ามีมันมีความ happy นะหรืออยากที่จะวางแผนครอบครัววางแผนอนาคตอะไรแบบนี้กับคุณนะคะแต่ในตอนเนี้ยหมอน้องบอกว่าห้าถ้วยเนาะเออไอตอนนี้เขาไม่มีคุณอยู่หรือว่าตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยเขารู้สึกแย่มากเลยเหมือนกับว่าเออ เขากลัวที่จะเสียคุณไปนะเออบางคนอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการ ทะเลาะอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้กลัวว่าจะเสียคุณไปเนาะอืมอ่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเขานะมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เมษสิงห์ธนูกุมเมถุนตุลอ่าแล้วก็เมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกนะคะอ่าเหมือนเดิม <laughs> ทีนี้เราไปดู แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ Strength ไพ่ Chariot นะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่ห้าไม้เท้า อืม ไพ่ Judgment เอ่อมีไพ่ห้าไม้เท้าด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าอะไร ไพ่สามเหรียญ อ่ะ ไพ่สองถ้วย อ่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ คุณกับเขาก็ยัง in love กันอยู่นะ ก็มันยังมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาอยู่นะ อ่า แต่หมอน้องมองว่ามันอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะ ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้นะคะ อ่า เพราะว่ามีไพ่ Chariot แล้วก็ Judgment นะเนาะ อืม บางคนอาจจะมีการประกาศข่าวดีอะไรก็ได้นะ อ่า แล้วก็แต่ก็มีการทะเลาะกัน ด้วยเหมือนกันนะ เออ มีการเถียงเถียงกันนะคะ หรือว่ามันมีเรื่องคนอื่นทำให้ทะเลาะก็ได้ เช่นแบบผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ หรือว่ามันมีคนนั้นเขาพูดอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วเราเอามาทะเลาะกันเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ หมอน้องเห็นถึงพลังงานที่เหมือนกับอึดอัดนิดนึงนะคะ อ่า เนาะ เพราะอีกคนนึงอาจจะพยายามที่จะ เอ่อให้อีกคนนึงทำอะไรที่ตามใจตัวเองก็ได้ แต่ก็ มันก็เลยอึดอัด แล้วก็เลยทะเลาะกันเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ <coughs> แต่ก็อาแต่หมอน้องก็มองว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็ยัง มีพลังงานของความรักอยู่นะ อ่ะเขาก็อาจจะเหมือนกับ ชอบเอาชนะคุณดื้อๆดึงๆอะไรของเขาไปอะเนาะ เออนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า อ่าไม่ค่อยยอมเราสักเท่าไหร่นั่นแหละ เออ มันเป็นพลังงานถ้าเกิดว่าคุณคบกับคนที่อายุน้อยกว่า ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ อ่าเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนิดนึง แต่เขาก็ รักคุณนะ อ่าเขาก็รักคุณนะคะ อ่า <coughs> ก็โอเค มีมีทะเลาะกันบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้ทะเลาะกันสลับกับ in love กันนะ โอเค อันนี้คือคนพลังงานที่มีคู่แล้วนะคะ แล้วบางคนก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ด้วยกันนะ เสริมนิดนึงนะคะ เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้แต่หมอน้องมองว่าน่าจะเป็นต่างประเทศมากกว่านะคะ อ่าก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเป็นชาวต่างชาติ เขามีโอกาสเดินทางเข้ามาหาเรา หรือบางคนตัดสินใจที่จะมาอยู่มาอยู่กินกับเราเลยก็ได้ เออ มาอยู่แบบประเทศไทยอะไรแบบนี้ไพ่ Judgment มันขึ้นมาเนาะ อืม คือย้ายถิ่นฐานอะไรแบบนี้มาเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเขาวางแผนเอาไว้แล้วอะซึ่งเขาพยายามที่ที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกับเราหรือการทะเลาะกับเรานั่นแหละนะ เพราะมันก็ดูเหมือนกับ เขาก็ยอมเรานั่นแหละ เออ ถึงแม้เขาจะดื้อนะคะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าเอาเขาอยู่นั่นแหละนะคะอ่ะ โอเค มีพลังงานมีนกรกฎพิจิกกุมเมถุนตุลแล้วก็ราศีกรกฎราศีสิงห์นะคะ วันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับ ดวงนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหรือ อยากซื้อ ลิปสติกสาริกานะคะก็ติดต่อมาน้องมานะอ่ะลิปสติกเข้าไปซื้อที่หน้า TikTok เลยดีกว่าใน ช่องหมอน้องอะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อกับหมอน้องมันอาจจะ ต้องเสียค่าส่งนะ <coughs> ถ้าไปซื้อที่ ช่องโดยตรงเลย Vickky Tarot นะคะแล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะอ่ะมันจะมีหกขีดไม่ต้องไปกดอันนั้นก็กดอันที่เป็นรูปกระเป๋านะคะแล้วมันก็จะขึ้นมามีลิปนางแพงลิปสาลิกาลิ้นทองนะคะ ก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยเป็นแบบสายมูเตลูนะคะอ่าไหนๆเราจะซื้อลิปสติกแล้วเราก็เลือกลิปสติกที่ ให้แบบให้คุณเรานิดนึงเออเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรแบบนี้นะแฟนรักแฟนหลงอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็เข้าไปเลือกดูกันได้นะแล้วในนั้นก็จะมีคลิปสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร TikTok ก็ลองลองสมัครดูนะอ่ะโอเคค่ะวันนี้หมอน้องลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีค่ะ